ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปีนะครับ รับรองความสะอาดและปลอดภัย รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน ตามสูตรปักษ์ใต้แท้ๆ 100% อร่อยถูกปาก ถูกหลักอนามัย ราคาย่อมเยานะครับ พริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุน จากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับ หรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับ มีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับ ที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัด อำนาจเจริญ กับพริกแกงท่านขุน คุณปรุงเองก็อร่อย
สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้นะครับ มีน้องโก้นะครับ สิพามาเบิ่งงัวไร่ทุ่งนะครับ เป็นงัวพื้นบ้าน เป็นงัวไทกี้ เป็นงัวกระโดนนี่แหละเนาะนะครับ น้องโก้บอกว่าแถวบ้านแคมีอยู่สองฝูงบ่เนาะนะครับ แล้วก็น้องโก้นัดผมมาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงแลงกว่าๆ เอา อากาศมันคือเป็นแนวนี้โก้ เมื่อกี้แดดอยู่ดีๆ ครับ สวัสดีน้องโก้
ครับ
โอ้
พามาชมวัวพื้นบ้านครับผม
เป็นงัวพื้นบ้าน อัน
วัวพื้นบ้านแต่โบราณเลยครับ อยู่บ้านแคเหลือสองฝูงนะครับ
อยู่บ้านแคนี่เหลืออยู่สองฝูงแม่น
ครับผม บ่โก้ ตั้งแต่พร้อมของโก้พุ่นละครับ
โอ้
แต่พ่อแต่แม่เลี้ยงมาเลยนะครับผม
ของผู้ใดเนี่ย
มีเดี๋ยวนี้เหลือของแม่ลุงครับ แล้วก็ของพ่อบัตรครับผม
ของพ่อบัตร พ่อบัตรมาอยู่บ่
พ่อบัตรเป็นจ้างคนมาครับ
โอ้ มื้อนี้บ่ได้
ครับ อาสิมาพาถามพ่อบัตรครับผม
เออ แล้วก็พุ่นเด แม่รุ่งบ่นั่นน่ะ
แม่ลุงครับผม
อ๋อ เพิ่นสิคุยกันนำเฮาอยู่บ่ล่ะโก้ ไปสัมภาษณ์เพิ่นแล้วบ่เมื่อกี้นี่
ต้องให้คุย ต้องคุยแล้วครับ ผมว่าสิคุยบ่ครับผม
เอานี่
ครับ
พอดีมีของพ่อบัตร แต่ว่ามื้อนี้พ่อบัตรบ่ได้มาเลี้ยงเองแม่นบ่
ครับผม
จ้างอ้ายลาวมาเลี้ยง ไปไสล่ะคนเลี้ยงให้พ่อบัตร ไปไล่งัวบ่
ครับผม
อยู่บ้านแค ตำบลคำขวางแม่นบ่โก้นี่
ครับผม อยู่ตำบลคำขวางครับ
อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หม่องนี่ก่อนเข้ามาจากทางค่ายทหารเนาะ
ครับผม
มันจะมีบึง มีสระน้ำขนาดใหญ่ก่อนเข้าหมู่บ้านบ้านแคนะครับ เพิ่นจะมาเลี้ยงแนวนี้บ่โก้ซุมื้อ
เลี้ยงแบบนี้แหละครับ เลี้ยงแบบเดียวกันกับทีมงานที่เฮาได้ ที่มีคนติดตามนะครับผม
โอ้ เลี้ยงแบบเดียวกับทั้ง
เป็น
ทั้งบ้านนาดี
ครับ
บ้านม่วงนาดี
บ้านแบบเดียวกันครับ เที่ยงเพิ่นก็จะปล่อยมาหาเล่มตามธรรมชาติเอง
ว่านี่อ้ายถ่ายคลิปกับน้องปอยแล้ว
ครับ
ลูกแม่จอย พ่อเบียร์
ครับผม
อ้ายกะข้ามสะพานมาเลยเด้
อ๋อ
มา <laughs> ทางสุดยอดอีหลี
ครับ ทางบ่ทันดี เอฟซีหลายคนเพิ่นก็ถามว่างัวพื้นบ้านพากันเลี้ยงอนุรักษ์นี่เหลือจักฝูงนะครับ ก็เลยพามาให้เอฟซีมาเบิ่งนำกันเลยครับผม
เท่าที่เห็น
ของเลาะเป็นเลาะนะครับ
เท่าที่เห็นทั้งบ้านแคมีอยู่สองฝูงแม่นบ่น้องโก้
สองฝูงครับผม
แล้วก็ทั้งพุ้นเนาะ บ้านม่วงนาดีมีหลายฝูงอยู่เนาะ
ครับ ทั้งเขตของโก้น่ะจะเหลือหลายฝูงนะครับผม แต่ว่าก็จะเริ่มพัฒนาคือกันเลยนี่แหละครับ
ก็เริ่มพัฒนา เริ่มปรับปรุงสายพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ
ตามยุคตามสมัยครับผม
จริงๆ คันเป็นงัวกี้ งัวไทกี้ งัวกระโดนนี่มันสิโตน้อยแม่นบ่โก้
ครับ นี่ครับ คือรุ่นโบราณนี่ครับ นี่รุ่นโบราณสิเป็นจังซี่ครับ นี่ ใส สิเป็นงัวเหล่าเก่านี่ครับ
โอ้
นี่
สีหมอกนั่นบ่
ครับผม นี่ครับ
เขายาวๆ โค้งๆ แนวนี้แม่นบ่โก้นี่
นี่ครับ หน้าสีแวบๆ
<laughs> คันเป็นงัวงามนี่เขาบ่ซื้อกันเด้เนาะโก้เนาะ
ครับผม
งัวหน้าแดนเนาะนี่ เออ คันเป็นงัวกระโดน งัวพื้นบ้านนี่
ครับ
เพิ่นก็เลี้ยงมาแต่ใดนะพี่น้องนะครับนี่
กินหญ้าบ่ให้ติดอกครับ พัดจะว่าผมตั๋วนั่นเบิ่งนะครับ มีแต่งัวเฒ่านั่นแหละครับนี่
โอ้ อันนี้นี่เป็นงัวแบบ
งัวมูลครับ
งัวมูลเนาะ
ครับ
งัวมูล แล้วก็อายุหลายแล้วเนาะโก้เนาะ
คือในเขตนี้ก็จะเหลือสองฝูง เพิ่นพากันอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งครับ นี่ครับ
วิธีเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายๆ จังซี่เนาะเพิ่นเนาะ
ครับผม
คือจังซี่นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่แบบหน้าแดนๆ จังซี่นี่ เขาเอิ้นว่างัวหน้าแดนเนาะจังซี่เนาะ
ครับ
แล้วก็คันเป็นงัวไทกี้อีหลี มันก็สิประมาณโตส่ำนี้มั้งโก้
ครับผม
เป็นงัวบุญเนาะ
ครับ
เป็นงัวบุญ
ครับ
เวลามีบุญมีงาน เขาเจ้าไปเฮ็ดใส่บุญใส่งานนะครับ งัวพื้นบ้านนะครับนี่
เลี้ยงง่ายๆ ครับ มาออกลูกนำดงนำป่าคือจังซั่นเฮาก็บ่ได้ยากครับ
ดงนำป่า อันนั้นลูกใหม่แม่นบ่ ออกลูกใหม่แม่นบ่
ออกลูกใหม่ครับ
โอ้ย อยู่ดีๆ คือสิมีพายุฝนล่ะโก้
<laughs>
แดดอยู่ดีๆ นี่ มาตอนนี้ทั้งลมทั้งมีฝนลงมานี่ นี่เป็นงัวออกลูกใหม่นะครับพี่น้อง ออกก็ออกตามดงตามป่าตามที่พามาหากินจังซี่ล่ะ
ครับ
โอ้ ยังใหม่ๆ อยู่เลยนะครับนี่ แต่งัวพื้นบ้านนี่มันบ่แคะ มันบ่ดื้อเนาะโก้เนาะ
บ่ดื้อครับ เฮาปล่อยมาเลี้ยง เฮาก็สิลูบบายเพิ่นตลอดครับผม
เออ นี่ขนาดงัวออกลูกใหม่ก็ยังบ่หวงลูกนะนะ
ครับ
นี่เริ่มมีสีแหล่ๆ ดำๆ มานี่แสดงว่าผ่ามาแล้วเนาะ
เพราะว่าแถวนี้ก็ว่ามันเจริญนะครับ เขาก็เริ่มบ่ได้ปล่อยไปเรื่อยเปื่อยครับผม มันก็เริ่มเฮาสามารถปรับปรุงพันธุ์ได้โดยเฮาเอาตัวผู้มาใส่ครับ
แล้วหม่องนี้นี่มันเป็นพื้นที่หยังโก้นี่
พื้นที่มันมีที่เพิ่นนั่นแหละครับผม เพิ่นซื้อไว้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังครับผม
โอ้
เฮาก็จะปล่อยไปเลี้ยงตาม
ที่มีเจ้าของ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังแม่นบ่
ครับ
ก็เลยให้พี่น้องเฮาเอางัวมาเลี้ยงได้ว่าซั่นเถาะ
เลี้ยงได้ครับ ปกติก็มีฝูงวัวฝูงควายนะครับผม
ฝนคือมาคักแท้โก้ ฝนมาคักแท้ เฮาสิไปลี้หม่องใดล่ะเนี่ย ไปแล้ว งัวไปแล้ว มาตอนนี้ คอกมันอยู่ไสละโก้ มาตอนนี้
คันคอกมันก็สิอยู่พุ้นครับ เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นไล่นำทางแฮ่งเป็นตาเบิ่งคักครับ
อยู่ทางเทิงแม่นบ่
ครับผม เพิ่นสิไล่เข้าไปในบ้านพุ้นครับ ตามยุคสมัยความเจริญ เบิ่งได้โลดครับ ย่างนำทางลาดยางเข้าเมือโลด
มันกินง่ายเนาะโก้ มันกินคือควายนี่เนาะ
ครับผม
เบิ่งทีละมันกิน เล็มหมด
อยู่ อยู่ อยู่
ว่าแต่มีหญ้า ว่าแต่เป็นหญ้า มันก็สิหนีฝนคือกันนั่น มันก็จากความคือกัน
เดี๋ยวครับ
งัวหนีฝนโก้ <laughs> น้องโก้พามาเบิ่ง
หยุด หยุด หยุด
งัวกระโดนพี่น้องนะครับ อยู่บ้านแค
นี่ครับ กระโดน
วารินชำราบ
กระโดนพัฒนาแล้วครับ มาให้เบิ่งความแตกต่าง
กระโดนพัฒนาเนาะ
ครับผม
โอ้ นี่ เบิ่งทีละมันก็จากความตัวละ ฝนตกมันก็มาพัก เข้ามาลี้นะครับ โอ้ ฝนมาแต่ไสแล้วบัดตอนนี้ อยู่ดีๆ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
งามคักบาด
ฝนตกพี่น้องเมื่อกี้นะครับ โอ้ อยู่ดีๆ ก็ลมวือๆ มา แล้วก็ฝนเทลงมาเมื่อกี้นะครับ คุยกับน้องโกอยู่ดีๆ นะครับ นี่ อันงัวกะจักความตัวละพี่น้อง ฝนตกก็พากันมาหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ นี่ นี่ฝูงพ่อบัตรกับฝูงแม่ลุง ไสแม่ลุง แม่ลุงสวัสดีครับ แม่ลุงแม่นบ่ โอ้ อันนี้เลี้ยงให้พ่อบัตรแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
อ๋อ มื้อนี้พ่อบัตรบ่ได้มานะครับ ก็จ้างอ้ายลาวมาดูแลแทนนะครับ เออ มันก็จักความตัวละเนาะ <laughs> ฝนตก พากันลุยไล่ลุยไล่เข้ามาอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ นี่ตัวน้อยๆ นะครับ ตัวน้อยๆ คือสิแม่นเพิ่งคลอดได้บ่จักมื้อนะครับ นี่ นั่นแม่เธอนะครับนั่น สวัสดีครับแม่ลุง
สวัสดีค่ะ
โอ้ แม่ลุงอยู่บ้าน
อยู่บ้านแคค่ะ
อยู่บ้านแค ตำบลคำขวาง
จ้ะ
อำเภอวารินชำราบ
จ้ะ
จังหวัดอุบลราชธานี แม่ลุงเลี้ยงงัวไร่ทุ่ง เลี้ยงงัวกระโดนแนวนี้มาโดนแล้วบ่นี่
อุ้ย แต่สมัยตะปูพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นเลี้ยง โอ้ เป็นงัวมรดก
เป็นงัวมรดกคือกันแม่นบ่ เหลือจักโตครับตอนนี้ฝูงของแม่ลุง
21 โตจ้ะ
21 โต โอ้ บ่น้อยนะนี่ วิธีเลี้ยงก็คือตอนเช้าเฮาก็ให้กินเฟืองอยู่คอกบ่
บ่ค่ะ บ่ อันนี้บ่ค่อยได้กินค่ะ แต่ว่ายามมื้อแลงนี่สิได้กินอยู่
โอ้ เอ้า แล้วเฮาเอาออกมาจักโมงแม่ลุง
3 โมงครึ่งค่ะ ประมาณ
3 โมงเช้า
จ้ะ
โอ้ ออกมาเช้าอยู่เนาะ
3 โมงครึ่ง
ฝูงนี้ออกมาแต่เช้าอยู่พี่น้อง จ้ะ นะครับนี่ พอดีคุยทั้งบ้านนาดีเมื่อวานเพิ่นว่าเอาออกช่วง 5 โมงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงเช้าเพิ่นจะให้กินเฟืองก่อนน่ะนะแม่ลุง แต่ว่าของแม่ลุงนี่ออกมาแต่เช้าเลย
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงฮอดจักโมงแม่ลุง
ฮอด 4 โมงค่ะ
ฮอด 4 โมงแลง
จ้ะ คันฝนตกก็เร็วกว่าหั้น แล้วแต่
คันฝนตกก็กลับเร็ว กลับไปกินเฟืองแม่นบ่
จ้ะ
มันเลี้ยงง่ายบ่แม่ลุง เลี้ยงงัว
เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เมื่อยขา
เมื่อยขา <laughs> เดินมื้อละจักโลประมาณนี้
อุ้ย
ฮอด 10 โลบ่
จากพู้นขึ้นฮอดถนนดำค่ะ จากถนนดำโค้งมาพี้ จากขึ้นพู้นลงมาพี้อีก
ไปไกลปานนั้นเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ ไปฮอดที่ทหารพุ้นตินั่นน่ะ
จ้ะ
เขาให้เอาเข้าไปเลี้ยง
สุดแดนหัวน้ำบักจับพุ้นล่ะค่ะ
เขาให้เอาเข้าไปเลี้ยงอยู่บ่แม่ลุง
อยู่ไส
ในที่ทหารไหม
บ่ นี่ค่ะ ม่วนนี่ก็ไปที่ทหารเบิดอะค่ะ จ้ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
จากฮั้วไปนี่แม่นแม่นเบิดเลยแม่นบ่โอ้
แม่นค่ะ
แต่เพิ่นก็ปล่อยให้
จากเราฮั้วน้ำบักจับหม่องทางดำอะค่ะ ลงมาพี้ฮอดนี่
เพิ่นก็ปล่อยให้เฮาเลี้ยงอยู่เนาะนี่
แม่นค่ะ แต่ว่าหนักสิหกจักหน่อย
โรคภัยไข้เจ็บมันมีบ่แม่ลุงว่า
มีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ฉีดยาป้องกันเอา
ฉีดยาป้องกันแม่นบ่เฮาได้เฮ็ดวัคซีนบ่งัวแนวนี้
แม่นค่ะ มีค่ะ
เฮ็ดคือกันแม่นบ่
แม่นค่ะ
ต้องทำวัคซีนทุกตัวเลย
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ บัดตอนนี้เกิดลูกมันออกมาเป็นงัวเถิกสิแม่ลุง เอาไปไส
ขาย
ขายแม่นบ่
แม่นค่ะ
ขายอยู่ประมาณช่วงอายุเท่าไหร่
ก็เซานมก็ขายเลยค่ะ เพราะว่ามันเถิกหลายมันสิไล่โคมกันนำทางค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เซานมนี่จักเดือน
ก็ประมาณปีกับปี
อู้
จนมันมีน้องพุ้นล่ะ ลางตัวมันก็แม่นค่ะ
แม่นบ่ งัวซุมนี้มีน้องจังออกนม
แม่นค่ะ บางโตก็อันมีลูกแล้วก็ยังกินนมอยู่ก็มีค่ะ
โอ้ มันบ่คืองัวที่เขาเลี้ยงอยู่ในคอกเนาะงัวขังคอก
แม่น
อันนั้นเขาสิจับแยกเลยเนาะ 6-7 เดือนเนาะ นี่ ซุมื้อนี้ก็พัฒนาแล้วบ่แม่ลุง เอาพ่อพันธุ์
ส่วนมากก็มีแต่อยู่กับคอกค่ะ บ่ค่อยได้เอามาสม
บ่ได้สมน้ำเชื้อเลยแม่นบ่
บ่ค่ะ
โอ้ เป็นงัวพ่อพันธุ์อยู่กับคอกแม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮาซื้อมาบ่ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์
อันเป็นพ่อพันธุ์กับคอกของเพิ่นนี่ติค่ะ มันตัวแดง ตัวแดงๆ ค่ะ
โอ้ สมนำกัน
แม่นค่ะ
โอ้ นี่บ่
อันตัวหนึ่งเพิ่นขายไปแล้วค่ะ ตัวดำๆ อันนี้เพิ่นเอาไว้ตัวหนึ่ง
ก็คือแม่ลุงนี่บ่ต้องมีพ่อพันธุ์เลย
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นงัวพ่อพันธุ์พ่อบัตรบ่
แม่นค่ะ
ปีหนึ่งมันสมให้แม่ลุงจักโตล่ะนี่
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่มันขึ้นคือกัน แล้วแต่มันสิขึ้นจักโต ห้าโต ลางเทื่อก็ห้าโต ลางเทื่อก็หกโต
โอ้ มันขึ้นส่ำนั้นบ่ ปีหนึ่งนั่นน่ะ
แม่นค่ะ
มันแล้วแต่ช่วงมันนำเนาะ
แม่นค่ะ
แม่ลุงได้ลูกงัวปีละจักโตปัตตานี
อยู่นี่ปีหนึ่งนี่มันได้ ปกติก็สี่ห้าโต แล้วว่ามันตายไปสองโต เหลือสองโต
โอ้
เหลือสามโต
คือได้น้อยแท้ งัวตั้ง 20 กว่าโต
มันหัวแต่เป็นสาวค่ะ
โอ้ <laughs> สาว งัวกระโดนบ้านเฮานี่ อายุหลายปานใดมันจึงเริ่มสมแม่ลุง
3 ค่ะ ประมาณ 3 ปี มันน้อย มันหลอด มันก็นาน นานสม คันบ่คืองัวพันธุ์
โอ้ ผมคิดว่าปีกว่าๆ มันจะสมเรื่อยๆ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตการเลี้ยงงัวไทกี้ งัวกระโดนแบบพื้นบ้านนะครับพี่น้อง ก็หลายหม่องยังอนุรักษ์การเลี้ยงแบบดั้งเดิม นี่ถือว่าเป็นเลี้ยงแบบดั้งเดิมเลยแม่นบ่แม่ลุง
แม่นค่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่ของปู่ก็เลี้ยงแนวนี้
แม่นค่ะ
เป็นการเลี้ยงแบบโบราณนะครับ เลี้ยงแบบต่อๆ กันมานะครับ พาเลาะ พาเล็มนะครับ นำป่า <coughs> นำสนามหญ้านะครับ หม่องใดมีหญ้าเขาเจ้าบ่แพงกะเลี้ยงได้เบิด บัดตอนนี้เขาเอาข้าวออกแล้วมันเอาลงไปได้อยู่บ่แม่ลุง นา
ได้ค่ะ แต่ว่าต้องขออนุญาตเจ้าของนา
โอ้ ต้องคุยกันก่อน เผื่อเพิ่นมีงัวมีควายพอได้ปล่อยคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ ถือว่าเป็นสองฝูงสุดท้ายแห่งบ้านแคละมั้งนี่เนาะ
มันก็สิมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาจะล่ามเอา
ก็แสดงว่างัว
ที่ว่าเลี้ยงก็มีประมาณนี้ล่ะค่ะ
งัวเขาเจ้าบ่หลายบ่คือได้ล่ามเอา
แม่นค่ะ
ถือว่าเป็นฝูงใหญ่เนาะ สองฝูงนี่เนาะ ของพ่อบัตรกับของแม่ลุงนะครับ
ก่อนมันก็หลายนะครับ
แม่นบ่ มันก็เป็นตามสมัยมันเนาะ แม่น ราคาเป็นจังไดแม่ลุง
อุ้ย ราคาถูกค่ะ
ราคาถูก <laughs> ได้ขายแน่บ่ วางไวๆ นี่
ขายอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ตัวละ 4-5 พัน
ตัวละ 4-5 พัน
แม่นค่ะ ตัวน้อยๆ จ่อยๆ ก็ตัวด่างๆ นี่อีกค่ะ
จ่อยกว่าตัวด่างนี่ แม่นบ่
4,500
4,500
แม่นค่ะ
ซ้ำตัวด่างนี่เด้
แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปเอากำไร เขาเจ้าก็ได้ประมาณ 5-6 พันนั่นล่ะ
อ๋อ ซ้ำตัวด่างนี่เด้แม่ลุง
แม่น ตัวด่างนี่เขาก็สิให้ ช่วงบางหันเขาก็สิให้อยู่ 5-6 พัน
5-6 พัน
เดี๋ยวนี้ก็คือเขาว่าขยับไปแน่แล้ว
มีคนมาถามแน่บ่ล่ะช่วงนี้
มีอยู่ค่ะ แต่หังบ่ทันขาย
บ่ทันขาย บ่ทันมีงัวขายแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
สิขายช่วงใดบัดตอนนี้
จังว่าคันมันโมโหยามใดก็
<laughs>
แม่
เอ้า เป็นหยังคือเว้าแนวนั้น
ตัวใดมันมึน อันนี้ก็พิจารณามันก่อนหมู่เลย
ตัวใดมึนนี่พิจารณาก่อน โอ้ย แต่แม่นคักหลาย
มันบักเถิกนี่บางเทื่อมันก็ไล่กันนำทาง ย้านมันชนรถเขา
มีจักเถิกตอนนี้ที่คิดว่าพร้อมสิขายได้ช่วงหน้านา
เดี๋ยวนี้เขาก็ถามอยู่ค่ะ สามตัว ม่วนตัวดำนั่นตัวหนึ่งตัวสีน้ำตาลน่ะสองตัว
ครับ
แต่ว่าสองตัวนั้นบ่ทันได้เซานม
ยังน้อยๆ อยู่เนาะ สีน้ำตาลน่ะเนาะ ก็สิเลี้ยงจังซี่ไปเรื่อยๆ แม่นบ่แม่ลุง
โอ้ย ใจท้อแล้วค่ะ
ใจท้อแล้ว
ท้อแล้ว
อย่าบอกได้ว่าสิขายยกฝูง
จังว่าว่านี่ล่ะ พิจารณาราคาซะก่อน
เกิดเป็นงัวตัวเมียนั่น เอาไปเฮ็ดแนวใดนี่แพงอยู่บ่แม่ลุง
จ้ะ
งัวแม่พันธุ์ คันเอาไปเฮ็ดแนวใดนี่ราคาอยู่ประมาณเท่าใด
มันน่ะบ่เป็นตัวเป็นแนว มีแต่ บ่ แต่แม่ จังได๋บุ มันบ่ค่อยงามทรงงัว
แต่ว่าลางคนเขาก็อยากได้งัวกระโดน งัวไทกี้นี่ไปเลี้ยง
ตัวนี้มันก็บ่แม่นกระโดนแท้ล่ะค่ะ มัน
มันกายแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นี่มันเริ่มใหญ่เริ่มกลางขึ้นแล้วเนาะ แม่น เป็นงัวกลางขึ้นแล้วเนาะ
ตัวนี้สมตัวนี้ ตัวนั้น ตัวนั้นสมตัวนี้ มันก็เลยเป็น
อ๋อ 20 กว่าตัวนี่ ผู้ใดอยากยกคอกแม่ลุงก็มาเด้อ อยู่บ้านแคนี่แหละ อยู่หนองน้ำใหญ่นี่แหละ มาเบิ่งเอานะครับ ยาม 3-4 โมงแลง ลาวก็สิเลี้ยงอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ อยู่ในบ้านแคเลยแม่นบ่แม่ลุง บ้านแม่ลุง แม่นค่ะ ไปถามเอาก็ได้ เราอยากยกคอกเราได้บัดนี้ <laughs> เอา ขอบคุณแม่ลุงหลายๆ เด้อ
ค่ะ
พามาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ งัวกระโดนนะครับ ก็ยังมีคนเลี้ยงแนวนี้อยู่พี่น้องนะครับ เช้ามาพาเลาะนะครับ แลงมาพากลับคอกนะครับ ซุมื้อนะครับ คันฝนตกพุ้นละ ฝนตกมาอยู่บ่บัดนี้
ฝนตกนี่บ่ค่อยปล่อยค่ะ อ๋อ เพราะว่ามันแล่น มันสิพาแล่น มันสินำหามันยาก
นอกจากฝนตกจังกินเฟืองอยู่ในคอกเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณแม่ลุงหลายๆ เด้อ จ้ะ นะครับ นี่
ค่ะ
ขอบคุณน้องโก้ ไสละโก้ ขอบคุณหลายๆ ทักอ้ายแต่มื้อก่อนนะครับ มื้อวานอ้ายทัก อ้ายไปถ่ายอยู่บ้านนาดี
ครับ
บ่เห็นโก้ตอบแสดงว่ายุ่ง ก็เลยลอยไปเมื่อวานนี้
ครับ
เออ มื้อนี้ก็เลย
เบิ่งของแม่ลุงบัดนี้ครับ
นัดกัน เป็นจังใดอันวิถีงัวไทกี้ งัวกระโดนแนวนี้นั่น โก้เอาลงใน
ในหยังครับ ในเฟซน่ะบ่ครับ
ในเฟซบ่
ครับ
เฟซของโก้แม่นบ่
ครับ
เออ คนทักดีบ่
คนก็ติดตามจากเลาะไปเลาะนี่แหละครับ
ไป
คนติดตามจากเลาะไปเลาะ
ดอกเลาะไป
เขาก็ไปเบิ่ง เขาก็ติดตามมา เพิ่นก็ว่ายังพากันเลี้ยงแบบโบราณนะ
เออ เนาะ
สนใจครับผม ก็เลยว่าอยากให้มาเบิ่งอีกสองฝูงนี่ ยังเลี้ยงแบบอนุรักษ์อยู่
ลางเทื่อเด็กน้อยรุ่นใหม่ก็บ่ทันได้เห็นเนาะ เลี้ยงงัวแนวนี้เนาะโก้เนาะ
ครับ
ส่วนมากเกิดมาก็เห็นเขาเลี้ยงในคอกกันน่ะนะเนาะนี่ ครับ เอา ขอบคุณน้องโก้หลายๆ
ครับ
พามาเลาะบ้านแคนำกันมื้อนี้นะครับ พามาเบิ่งฝูงงัวไทกี้นะครับ ฝูงงัวกระโดนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เสียงหายเลยถืกฝน <laughs> จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ